คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอ กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ได้นำสูตรมาครบสามตัวบนนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้น ได้รับชมแล้วก็นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ สถิติย้อนหลัง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันนี้ก็ ยี่สิบเอ็ดงวดนะครับสำหรับ สูตรนี้ถือว่าเดินยาวนะครับถือว่าเป็นสูตรระยะยาวเลยนะครับสูตรนี้นะครับ ก็มาครบสามตัวย้อนหลังให้ดูวันนี้ ยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ อ่ะมาดูวิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณ ใช้หลักแสนสองครั้ง บวกหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหลักพันสองครั้ง บวกหลักสิบหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่หนึ่งสองครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สองสองครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่ สามหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สามสองครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่ หนึ่งครั้ง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มา บวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่แล้วก็บวกหนึ่งนะครับก็จะได้เลขหกตัวมาสามตัวนะครับ เช่น ได้เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปด แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะครับอันนี้คือบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ก็จะมี บวกแตกต่าง หลักอื่นอยู่ ตัวหนึ่งก็คือบวกสี่นั่นเองนะครับ ต่อมา สามตัวบนที่ออกก็คือแปด เก้า สี่นะครับก็มาครบทั้งสามตัวนะครับแปด เก้า สี่นะครับมาครบ งวดต่อมา ได้ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สามนะครับออกห้า หก สามนะครับ ก็ มาครบทั้งสามตัวนะครับห้า หก สาม งวดต่อมานะครับ ได้หก เจ็ด แปด เก้า สาม สี่นะครับออกหก แปด เจ็ดนะครับก็หก แปด เจ็ดก็มาครบทั้งสามตัวนะครับ งวดต่อมาได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ดนะครับออกสอง สอง เจ็ดนะครับก็มาครบทั้งสองตัวนะครับสอง สอง เจ็ดนะครับมาครบทั้งสามตัว งวดต่อมานะครับได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปดนะครับ ออกสาม แปด แปดนะครับ ก็มาครบทั้งสามตัวสาม สาม แปดนะครับ งวดต่อมา ได้สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์นะครับออกสาม ศูนย์ เก้านะครับก็มาครบทั้งสามตัวนะครับ งวดต่อมา ได้สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์นะครับออกสาม ห้า สองนะครับก็มาครบทั้งสามตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้านะครับออกสาม เก้า สองนะครับก็มาครบทั้งสามตัวงวดต่อมา ได้ สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สองนะครับ ออกสอง สี่ หกนะครับก็มาครบทั้งสามตัวนะครับทั้งสี่ทั้งหกทั้งสองงวดต่อมา ได้สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์นะครับออกสาม สอง สี่นะครับก็มาครบทั้งสามตัวนะครับ ทั้งสองทั้งสามทั้งสี่นะครับ งวดต่อมานะครับ ได้ห้าหกเจ็ด แปดสองสามนะครับออกแปดห้าสองนะครับก็มาครบทั้งสามตัวนะครับ แปดห้าแล้วก็สองนะครับ งวดต่อมา ได้ห้าหกเจ็ดแปดสองสามนะครับ ออก แปดหกห้านะครับก็มาครบทั้งสามตัวนะครับ มาครบทั้งสามตัว อ่ะดูงวดต่อมาเลยนะครับ งวดต่อมา ได้สามสี่ห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับออกสามห้าหกนะครับ ก็มาครบทั้งสามตัวนะครับทั้งสามทั้งห้าทั้งหกนะครับ งวดต่อมา อ่ามีงวดนี้นะครับหลุดนะครับมาสองตัวเองนะครับหกสี่หกนะครับออกสองสี่หก ก็ หลุดนะครับงวดนี้หลังจากนั้นก็มาเดินต่อนะครับงวดต่อมาได้ หกเจ็ดแปดเก้าสามสี่นะครับออกเก้าเจ็ดแปดนะครับ ก็มาครบทั้งสามตัวนะครับก็คือเจ็ดแปดเก้าก็มาครบทั้งสามตัว งวดต่อมานะครับได้แปดเก้าศูนย์ หนึ่งห้าหกนะครับ ออกหกเก้าหกนะครับก็มาหกเก้าหกก็มาครบทั้งสามตัวนะครับ งวดต่อมา ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ห้านะครับออกแปดเก้าแปดนะครับก็มาครบทั้งสามตัว งวดต่อมา ได้ สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองออกหนึ่งสี่ห้านะครับก็มาครบทั้งสามตัว งวดต่อมาได้ สองสามสี่ห้าเก้าศูนย์ออกสองห้าสองนะครับก็มาครบทั้งสามตัวนะครับสองห้าสองนะครับ ทีนี้งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา ได้สองได้หนึ่งสองสามสี่แปดเก้านะครับออก แปดเก้าห้านะครับ แปดเก้าห้า งวดนี้หลุดนะครับมาแค่สองตัวนะครับ มาแปด เท่านั้นเองนะครับถือว่าหลุด งวดนี้หลุด เมื่อมันหลุดแล้วมันต้องมานะครับ เพราะว่า หลุดไม่เกินหนึ่งงวดนะครับมันต้องมา เพราะฉะนั้นเรามาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่ สองนะครับเดือน มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับมาดู อ่ะดู นี้เรามาคำนวณดูกันนะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ หก หนึ่งได้หก สาม สองได้หก เก้า ห้า สี่ สองเป็นแปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกแปดเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสองเป็นสี่สิบ สี่สิบบวกสองเป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกเจ็ดเป็นสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกสองเป็นห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด บวกเก้าเป็นหกสิบ หกสิบบวกสี่เป็นหกสิบสี่ หกสิบสี่ บวกหนึ่ง เป็นหกสิบห้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า ห้านะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้านะครับ ได้ห้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า ห้าสูตรนี้ต้องบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แล้วก็บวกสี่แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ห้าบวกหนึ่งก็ได้หก หกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปด แปดบวกสี่ก็ได้สอง สองบวกหนึ่งก็ได้สาม นะครับ ก็ได้แล้วหกตัวนะครับ เป็นงวดประจำวันที่สอง เดือนมกราคม หกเก้า นะครับ นี่คือ เลขหกตัวมาสามตัวบนนะครับมาครบสามตัวบนนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับก็ งวดนี้โอกาสมาสูงขึ้นแน่นอนนะครับ เอาละครับก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ แคปเอาไว้นะครับ ไม่มีโกหกนะครับหลุดก็คือหลุดเข้าก็คือเข้านะครับ